สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ BuyCOms ที วี
ทีวีครับ
เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีกล่อง Set Top Box อีกแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
มานำเสนอเป็นยี่ห้อ Family
Family
รุ่น T ขีดศูนย์สามศูนย์
เออคุณคุ้นคุ้นคุ้นเว้ย
นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เพิ่งแลกมาจากเซเว่นสดๆเลยนะครับผมเนี่ย
คุณเพิ่งลงไปตะกี้ใช่ไหมครับเบนเยอร์
ใช่ครับผมนี่แหละ
โอเค
หกร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องเพิ่มเงินสำหรับ
ได้อะไรไหม ได้อะไรบ้าง
ได้เลยครับสำหรับคนที่มีคูปอง
ได้ตัวนี้ อ๋อได้มาเลย
นะ
เสาอากาศมีไหม
เสาอากาศรุ่นนี้ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อน
อ่ะ ไม่แถมมาใช่ไหมหรือยังไง
ว่ามีอะไรมามั่ง
มีอะไรบ้างฮะ
อันนี้มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ
เอ็ม ไอ
นี่นะครับ อันนี้คู่มือการติดตั้งหรือเปล่า อ๋อ อันนี้เขาไม่แถมเสาอากาศ
อืมอืมอืม
แต่ว่าแถมใบสั่งซื้อเสาอากาศมาให้ครับผม เพื่อคุณจะอยากเอาไปใช้นี่ครับคุณก็กรอกแบบฟอร์มสั่งซื้อได้
เอ่อ ครับเอ่อเพื่ออะไรครับท่าน
นะ
เพื่ออะไรครับคุณ เพื่ออะไร
เอ้า
ผมจะดูได้ไงผมไม่มีเสาอ่ะคุณ
ต้องมีเสาครับผม
โอ้อะไร เอาทุกเม็ดจริงๆอ่ามา
อ่า ครับผม
อันนี้คืออะแดปเตอร์ไหมมีมา
อะแดปเตอร์ธรรมดาทั่วไป
ทุกเม็ด
อันนี้
ทุกเม็ดจริง
ตัวกล่อง เดี๋ยวตัวกล่องไว้ที่หลัง อันนี้เป็น
ๆอ่ะเอาดีๆหน่อย
รีโมท
อือฮึ
เขามีถ่านมาให้ด้วยนะ
ครับ โอ้โหเขาจะติดเบามากอะ
อ่า อันนี้สาย
อ่าฮะ
เอ วี
ครับ
ธรรมดาใช้กับทีวีรุ่นเก่า
อือฮึ
นี่ก็ใบรับประกันนะครับผม
มันสมราคาของร้อยเก้าสิบบาทเย็นดู
อ่า <laughs> ครับผม
อ่า นี่
อันนี้ก็คู่มือการติดตั้งใช้งาน
คู่มือ โอเค เอามาดูกล่องเลย
ครับผม
มาดูกล่องเลย
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดตั้งให้ดูไปเลย
อ่าถ่านให้ด้วย อ่ะมาดูกล่องเป็นยังไง
นะ
อ่ะ มาดูกล่องกันเลย มา
อ่า
เก็บนี้ไว้ก่อน
ครับ ด้านหน้านะครับผม
มาดูดิ
เรียบๆมีช่องรับสัญญาณรีโมทตรงนี้นะครับ
อืม
ก็อยู่ด้านหน้าเรียบๆไม่มีปุ่มกดนะครับ
อือฮึ
ด้านข้างมีพอร์ต ยู เอส บี
ไหนฮะ
นะครับผม
อ๋อ เอาไว้ใส่อะไรยู เอส บี อ่ะ
อันนี้ ยู เอส บี
อืม
เขารองรับการบันทึกรายการทีวี หรือว่าเล่นหนัง
อือฮึ อืม
ดูภาพฟังเพลงจากฮาร์ดดิสก์
อือฮึ อ๋อสำหรับพวกแฟลชไดรฟ์พวกนี้ได้หมด
ยู เอสบีแฟลชไดรฟ์ใช่ครับผม แต่ก็มันจะเล่นได้ขนาดไหน เดี๋ยวเราลองลองเล่นดูก็ได้
อืม ได้ครับ
ครับผม
นี่ก็ปกติ
ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นเนี่ยครับสายเสาอากาศ
อืมโอกาส
ที่เขามาใส่ตรงนี้
อืม
อันนี้ที่เขาบอกว่า loop loop ก็แปลว่าเราจะเอาไปใช้กับกล่องอื่นก็ได้นะครับผมหมายถึงว่าไม่ต้องซื้อเสาอากาศ
อืม อือฮึ
สองสาม ตัว
อืม
อ่าใช้ตัวเดียวก็ต่อไปกับตัวอื่นใช้ได้ด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็น ระบบ
แบบเก่าใช่ป่ะ
ทีวีรุ่นเดิมแบบเก่าอ่า
อืม เป็นวิดีโอเหมือนเดิม
เนี่ย ก็สายภาพเสียงซ้ายขวา
อืมโอเค
เสียงดิจิตอล
อืม
ถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่
อืม
ก็มาต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ
อืม
ครับผมจะได้ทั้งภาพทั้งเสียง
อืมจบ
ต่อสายเดียวไปพอจบ
ง่ายๆคือมีสองแบบ
ครับ
ถ้ารุ่นเก่าก็เลือกอันนี้ ถ้ารุ่นใหม่ก็นี้ก็คือจบ
ใช่ ครับผมเอาเดี๋ยวเอาสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาดูหน่อย
มีแถมไหมเดียมีแถมใช่ไหมอ๋อดีดีแถมในชุดนี่ครับ
แถมแถมมาครับแถมมา แกะแกะมาเลยครับแกะมาเลยครับ
โอ้เขายังไม่แกะมาเลยอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอ้ย แกะเลยครับผม
ได้เออ ของคุณนี่แบบซึ่งเพิ่งเอามาตะกี้นี่แกะนะฮะแกะนะฮะ
ครับผม เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ทางเลือกยี่ห้อ
อ่า
Family ก็คุ้นเคยอยู่แล้ว
Family ใช่ครับผม
พวกสมัยก่อนก็เล่นเครื่องเล่นเกมพวกดี
ใช่
วี ดี พวกนี้นี่
ดีวีดี อ่า
ให้เห็นอ่ะมันประมาณนี้หน้าตามัน
ให้ดูกัน ครับนี่นะครับหน้าตาประมาณนี้เอชดีเอ็มไอ
นี่ไงฮะเห็นไหมครับ
นี่นะครับ ก็มาเสียบที่ช่องนี้
อืม อีกฝั่งนี้ก็ไปเสียบโทรทัศน์
เสียบอ่าทีวีของเรา
โอเค
ก็จะได้ทั้งภาพและเสียงละ
อือฮึ
ง่ายสะดวก
ง่ายใช่ไหม
ครับผม
นี่ฮะสำหรับทีวีรุ่นเก่านะครับก็นี่เป็นตัวนี้สายอ่ะคุณเสียบไปเขาดู
อ่านี่นะครับก็เป็นสาย
เสียบไปแล้ว
เอ วี ที่เรารู้จักนะครับ
อือฮึ
ก็สีเหลืองก็เป็นสายภาพ อ่า
ไม่มีอะไรเยอะฮะเหมือนเดิม
สายภาพ เสียงซ้ายขวา
ก็
ก็ขาวแดง
จริงๆไม่ต้องคิดอะไรมาก มันมีสีบอกกันแล้ว
ใช่ครับผม
คุณก็เสียบตามสีก็จบ
ง่ายครับคุณแม่บ้านซื้อไปติดตั้งเองก็ยังได้เลยนะครับผม
ง่ายๆได้ได้ฮะ
อ่านี่นะครับ
ประมาณนี้อันนี้ก็ไปเสียบทีวีแล้วก็จบ
ประมาณนี้ ฝั่งนี้คุณก็ไปเสียบทีวีนะครับสำหรับทีวีรุ่นเก่าที่ไม่มีพอร์ต
ใช่
เอช ดี เอ็ม ไอ
ใช่จบง่าย
ง่ายครับ เราจะมาต่อ เครื่อง Set Top Box นะครับผมโดยใช้สัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม
นี่ฮะก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็อีกสายหนึ่ง
แล้วก็อีกปลายข้างหนึ่ง
ใช่
เราก็ไปต่อที่ทีวีของเราหรือว่าจอมอนิเตอร์ก็ได้ที่มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ
ครับ
ครับ
โอเค เห็นไหมฮะ นี่
ช่วยทำมาหากินหน่อยนึงนะครับ
นะครับวุ่นวายนิดนึงนะฮะโอเคประมาณนี้ฮะ
ครับ ครับแล้วก็สายเสาอากาศ
แล้วก็ เสาอากาศคุณก็ต่อไป
อ่าเสาอากาศก็นี่นะครับ
นี่ฮะ ตามไปเลยง่ายๆตรงนี้
ช่องนี้ ครับ
อ่าอะแดปเตอร์ไฟ
อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เขา
สายตรงนู้นสายหลุดไปละโอเค เสียบตรงไหน
ก็จะอยู่ด้านข้างนะครับผม
ด้านข้างฮะตามนี้เลยฮะ
ด้านข้างนี้
อ่า
ครับ
สิ่งหนึ่งครับที่สำคัญ ประกอบเสร็จปุ๊บตัวรีโมทนะฮะ นี่ฮะคุณต้องแกะฝานะฮะ มีคน request มา ถ่านนะฮะ ต้องนี่ฮะ
อ๋อ
สาม เอ นะครับ
ครับผม
ดูสัญลักษณ์นี่ฮะ มันจะมีบวกลบเห็นไหมฮะ ก็เหมือนถ่านรีโมททั่วไป
ครับผม
อ่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย เนี่ย เอาผมใส่ผิดไปไหมเนี่ย อ่าถูก โอเค
เอาคุณจะผิดเองได้ไง
เออ โอเค ประมาณนี้ฮะ
ปกติ
นี่เรียบร้อย
อ่า
อ่ะจากนั้นคุณก็เปิด
แล้วก็เปิด
เปิด มีปุ่มไหมโอเค
ตอนนี้ก็ต่อสายสัญญาณครบหมดเรียบร้อยนะครับผม
เรียบร้อยนะฮะสังเกตไฟตรงนี้นะครับ มันจะยังเป็นสีแดงอยู่นะ
สีแดงนะครับผม
เพราะยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
อ่าผมจะลองเปิดให้ดูนะฮะก็
อ่ะคุณลองเปิด
ปึ๊ดไป อ่าเขียวแล้วฮะ แสดงว่าทำงานแล้ว
อ่ะ ครับผม
เขียวทำงานแล้ว อ้าว จอดับ อ่า มาแล้ว
อ่ามาแล้ว
มาแล้ว นี่ฮะ Family
ครับ
โอเค ลืมบอกไป ไอ้ตัวเนี้ยตอนได้มา มันไม่มีเสาอากาศใช่ไหม
ไม่มีเสาอากาศ
นี่เลย แล้วก็คือใช้ของตัวนี้ เอาของตัวนี้มาใช้แทน
ของสามารถ
นี่สามารถเอามาใช้แทน ใช้แทนกันได้
ครับผม ครับ
เห็นไหมฮะ
เข้าสู่หน้าจอติดตั้งใช้งาน
ใช่ครับ คุณก็เลือกได้ว่าคุณจะทำอะไร
ครับผม ครับ
มันจะมีฮะ ภาษา ความถี่ช่อง อลองดูนะรีโมท ให้ดูรีโมทหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เป็นเมนู เฮ้ย ไม่ใช่ภาษาไทยว่ะ
<laughs> ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเนี่ย
เออภาษาอังกฤษว่ะ
แต่ก็น่าจะใช้งานไม่ยากเดี๋ยวลองใช้ดูแล้วครับ
มาลองดูลองดูครับผม
อ่า
โอเค อันนี้ก็น่าจะเลื่อนดูง่ายๆนะ
ครับ
เลื่อนดูไหมกดตรงนี้ อ่า เห็นไหมฮะ ภาษาลองดูเป็นภาษาอะไรมั่ง ไปไหม นี่ฮะ ลองเปลี่ยนนะฮะ ไทย อ๋อ มีสองภาษาครับ
ครับ
ภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
ครับ
อันนี้ก็ความถี่ช่อง ความถี่ อันนี้ไฟเลี้ยง ค้นหาช่องรายการ อ่ะ ลองดูนะฮะ อ่ะ ค้นหานะฮะ เอช ดี หนึ่ง เอช ดี กับ เอส ดี หมายถึงอะไรฮะ ไอ้ตรงเนี้ยหมายถึงอะไร คุณอธิบายดิ
อันนี้หมายถึงว่าช่องออกอากาศเป็นระบบ เอช ดี แปลว่า High Definition ก็คือความคมชัดสูงก็ประมาณ
อ่าฮะ อ่า
หนึ่งพันแปดสิบ ไอ อย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ส่วน เอส ดี ก็เป็นระบบปกติอย่างที่เราเคยดู
ครับ
สามห้าเจ็ดเก้า
อ๋อ ก็คือปกติ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาเราก็ต้องดูว่าช่องไหนมันเป็น เอส ดี มั่ง
ใช่ครับผม
อ่าต้องดูดีๆ
ใช่
โอเค
ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสิบช่องนะครับตอนนี้ที่ออกอากาศครับผม
สิบช่อง อ๋อฮะ ลองดูครับ อันนี้ก็รอให้มันสแกนนะฮะ
ครับสแกนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ นี่ไงฮะ ตอนนี้สแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อยครับผม
ก็จะดูรับชมได้แล้ว
ครับ
โอเค ทีนี้ถ้าผมผมอยากดูสถานะความแรง ผมต้องกดอะไร รีโมท info หรือเปล่า
ครับผม
อ่า ผมลองกดดูนะ info อ่ามาแล้วฮะ
อ่า ก็จะขึ้นคุณภาพความแรงของสัญญาณนะครับผม
นะฮะ มันมีสามแถบ สามสี เฮ้ย
ครับผมก็จะบอกว่าถ้าเป็นสีนี้อาจจะแรงสุด
อ่าฮะ
อันนี้แรงปานกลางอันนี้เริ่มอ่อนแล้วเพราะว่า
อ๋อ แต่ให้ดูเนี่ย อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดอ่ามันอยู่ในระดับสีแดงเราอาจจะต้องไปขยับเสา
โอ้เยี่ยมเลย อ่าฮะ
ขยับเสาให้รับสัญญาณดีขึ้น
สัญญาณอ๋อ โอเคโอเค
ครับผม
อ่ะ ลองกดออกไป
ครับ
ออกไปแล้วชี้เป็นช่องห้า
ครับผมลองลองเปลี่ยนช่องดูครับความเร็วของเขาเร็วดีไหม
อ่ะผมลอง อ่ะผมลองนะ เปลี่ยนไปแล้ว อืม
ก็ประมาณหนึ่งไม่ไม่ไม่เร็วไม่ช้ามาก
ไม่เร็วไม่ช้า
ครับผม อันนี้สังเกตนะครับเป็นช่องเอช
เอชดี
ดี ภาพก็จะคมชัด
อ๋อโอเคคมคมคมเหมือนเมื่อกี้นะ
ครับผม
ชัดเจนผมลองเปลี่ยนไปอีกดิ
ชัดเจนครับ
อ่า ไม่มีแล้วลองเปลี่ยนก็เป็นตัวเลขดูด้วยกัน
ครับ
อ่ะสามสามห้า
อ่ะสามห้า
โอ้ใช้เวลานะฮะใช้เวลาใช้เวลา
ใช่ครับผม
แต่ว่าสัญญาณนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้เนี่ยดูสิ
ใช่ครับ
อีกรอบเช็คอีกรอบหนึ่ง
อ่า
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สัญญาณมาเต็ม
มาเต็มเลย
ตรงนี้เราทดสอบอยู่ อ่าแถวรัชดาภิเษก
ใช่ครับ
นะครับผม
บนตึก
ใช่ครับผมบนตึกที่สูง
ที่สูง แล้วก็มีกระจกค่อนข้างหนาด้วย
ครับ
อ่าคลื่นโทรศัพท์บางทีก็ยังมีปัญหานะ <laughs> บางที
ครับผม
นะ
อ่า
โอเคอ่ะ
ก็ถือว่ามาตรฐานการออกอากาศทีวีในบ้านเราก็ถือว่ายกระดับมาอีกระดับหนึ่ง
ใช่ฮะ
ครับผม
โอเคใช้สามที่ช่องสามสิบห้านะ
ครับ
ผมจะเป็นสามสิบสองนะ
ครับผม
ผมกดกันนะพอสามสองผมจับนะสาม นะสามสองจับ ยังไม่ไปครับยังไม่ไปครับ มาแล้ว
ประมาณห้าวินาทีนะครับ
ห้าวินาทีนะครับต่อการเปลี่ยนช่องนะฮะ
ครับผม
Family นะครับ
Family ครับผม
ห้าวิฮะเอาขออีกทีขออีกทีมีช่องอื่นอีกไหมคุณ
ครับผม อ่ะลองลองกดไปก็ได้ครับลองกดไปเลย
อ่ะลองลองลองกดไปเลยนะ ช่องสามสาม อ้าว อันนี้เร็ว
อันนี้เร็วก็อาจจะเป็น ที่ระบบสัญญาณเสาอากาศหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะอันนี้เราแบบใช้แบบเสาภายในอาคาร
เออ อ่าใช่ใช่ลองผมลองอีกที
อ่า ก็จะมีช่วงแหลกในการเปลี่ยนช่องอยู่นิดนึง
ครับอ๋อก็ประมาณสองถึงห้าวิ
นะครับผม ครับผม
อ่าก็คือว่าธรรมดา
ครับผม
เบเบโอเค อ่ะมีอะไรไหมหมดยัง
อ่านอกจากนั้นก็อาจจะมี อ่าผังรายการ
อืมฮึ
เรียกว่าโปรแกรมล่วงหน้า
อือฮึ
นะครับผมสามารถกดดูจากตัวรีโมทได้
โอเคตรงไหนฮะ
อี พี จี ครับผมกดไปเลย
เดี๋ยวผมหากันนะฮะผมหากันนะฮะลองกดดู
อ่า
ปึ๊บอ่ามา
อ่าก็จะเป็นช่องรายการล่วงหน้านะครับผม
อ๋อดูได้ว่า
อ่าเรา
จะดูอะไร
สามารถอ่าดูล่วงหน้าได้
เรียกว่ากำหนดตารางการดูข้างหน้าได้
ครับผม
ช่องหน้าต่อไปจะมีอะไร
ครับผม
โอเค ฮะสำหรับนี่ฮะการใช้งานเนี่ย ยู เอส บี กับตัวเนี้ยได้ไหมพวกฮาร์ดดิสก์แฟลชไดรฟ์อย่างเงี้ย
ฮาร์ดดิสก์ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ external ที่เรารู้จักกันดี
ใช่ครับ
นะครับผมใช้กับคอมพิวเตอร์แล้วมาลองใช้กับ
อ่ะลองเสียบดูดิ
Set Top Box ดู
อ่านได้ไหม
เขาจะอยู่ด้านข้างนะครับผม
อ่าฮะ อ่ะโหลดโหลด
นะครับ
อ่ะเสียบจึ๊กเข้าไป
ไปเท่านี้
โอเคเท่านี้ฮะเกิดอะไรขึ้นพอเสียบเข้าไปแล้วน่าเจอแล้วฮะ
หน้าจอก็จะขึ้นฟ้องว่าพบอุปกรณ์ยู
อุปกรณ์
เอส บี
ทีนี้เราก็เลือกตรงนี้ฮะ ยู เอส บี เห็นไหมฮะ
ครับผมเป็นเมนูลัดปุ่มลัด
เป็นเมนูเลยกดเข้าไป อ่าลองดูให้กดเข้าไปนะฮะปั๊บ อ่ารอสักครู่ฮะรอสักครู่ มาแล้ว โอเคทีนี้เราจะดูเลยอ่ะวันนี้เป็นภาพยนตร์แล้วกันเนาะ กดโอเคเข้าไป อ่ามาแล้วฮะลองเลือกดู
ก็จะเห็นมองเห็นโฟลเดอร์นะครับผม
ใช่ฮะ
ลองขึ้นไปดูโฟลเดอร์ไฟล์
เอาตัวไหนดี Movie เอช ดีนะ
Movie แล้วกัน
กดเข้าไปรอโหลดนะฮะ อ่ะเอาเรื่องอะไรดีเนี่ย
อ่าเป็นไฟล์ เอ็ม เค วี แล้วกัน ไฟล์เล็กๆ
อ่าน่าจะง่ายดีตัวนี้แล้วกันนะฮะกดไป โอเคอ่ะมาแล้วฮะเล่นละ อันนี้ต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันอ่านแป๊บหนึ่ง
ครับผม อ่า อันนี้ อ่าเป็นไฟล์ที่เราเคยลองเล่นแล้วมันก็มันก็จะฟ้องว่าอ่าจะ
ลองเล่นแล้ว จะเล่นต่อเลยไหม
เริ่มเล่นต่อเลยไหม หรือว่าเริ่มครั้งแรกไปเลย เราก็กดเลือกได้ครับผม
อ่ะโอเค ไหนต่อไป exit ป่ะ
โอโอเค หรือ exit ก็ได้ครับผม
โอเคนะ ลองโอเคเข้าไปอ่ะโอเค
อ่า
เล่นมาแล้วฮะทีนี้เราต้องขยายจอเนาะ
ครับผม ก็จะมีเมนูบอกครับ
ก็ ใช่ดูนะฮะตรงนี้นะฮะก็กดปุ่มแดงตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะลองกดเข้าไป อ่ะมาแล้วฮะแค่นี้เอง ง่ายไหมฮะ
ครับผม ไฟล์ เอ็ม เค วี ขนาดเล็กๆ ก็พอเล่นได้เป็นของแถมมาแล้วกัน
อ่าฮะ อ่าใช่
ครับผม
มันเป็นพวกแฟลชไดรฟ์สบาย
ครับผมครับ นี่ ซับก็อ่านได้
อ่านได้โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่
ครับผม
โอเค
ครับก็จบลงไปนะครับผมสำหรับ Set Top Box Family รุ่น T ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับผม
อ่าฮะ
หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งตัวเลือก
ใช่ครับลองดูแล้วกัน
สำหรับ ครับที่มีคูปอง
อ่าลองไปแลกดูอ่ามีหลายยี่ห้อนะ
ไม่ต้องเพิ่มเงิน ครับผม มีหลายยี่ห้อ
อันนี้ก็ยี่ห้อหนึ่งไปลองดูแล้วกัน
อีกยี่ห้อหนึ่งครับผมครับ
โอเคไปเลยไหมเรา
ไปเลยนะครับผมครับ
อ่าโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ